ปลาอะไรมั้ง
อร่อยเลยอ่ะ
Yellowtail
พี่ปั๊บไปด้วยเหรอครับใช่ครับ
ครับดีครับ ใครถามอ่ะรู้ป่ะ
FC ถามพี่ปั๊บมาด้วยเหรอครับ
ครับ
พี่ปั๊บมาฮันนีมูนนะครับ ใช่ป่ะนี่เป็นที่ฮันนีมูนไหม
ไม่ใช่
ใช่ป่ะ <laughs>
เขิน
ไอ้ปั๊บมันชอบหลอกกันที่เปิดไวน์ทิ้งไว้แล้วมันไม่จะไปกินเอง ที่เอ็มโคเทีย
เปิด
ไม่ใช่เอ็มโคเทียที่เอ็มตาเฟียยังเหลือกี่ขวด3
เปลี่ยน เออ
ขวด
ขวด
3 ขวด
รอสามเหรอ
ยังเหลือ2-3 ขวด
มันยังไม่ได้ไปกินเลยเดี๋ยวเราไปกินพรุ่งนี้
แอนโค
บับมาฮันนีมูนครับ
โอ้โห
ขอก่อนเลยไหมหนึ่งชิ้น
เดี๋ยว
สั่งเพิ่มไหมแม่สั่งเพิ่มเลย
แบ่งไปให้น้องอันนึงละ
นี่เนาะใช่ไหม เนี่ยเพื่อนอันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวขอผัก
สั่งเลยสั่งเลย
สองเนาะ
สั่งเลย
สองในหนึ่ง
ได้หมดสั่งเลย
ไอ้นี่มันไม่ดิบใช่ไหม
เดี๋ยวมาให้ดูก่อน
กรุงเทพตอนนี้กี่โมงครับ5 โมงเย็นป่ะ ใช่ไหมครับ
เฮ้ย6 โมงแล้วมั้ง
ถอยหลังไป2 ชั่วโมง
ไอ้วลี กินไว้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม
ถอยหลังไป2 ชั่วโมงลูก
เพื่อนอ๋อ1 ทุ่ม 1 ทุ่มเพื่อนนิกกี้มีแค่บัฟครับ มีแค่บัฟคนเดียวครับ
สวัสดีครับ
เพราะว่าบัฟเป็นทีมงานคนแรกของช่องนะครับ
ทีมงานไม่เคยเข้า
บัฟเนี่ยหน้าที่ก็คืออัพคลิปแล้วก็ด่า FC ครับ
ด่าเวลาคนมาด่าใช่ไหม
คอมเมนต์ถ้าเกิด ด่า FC คือบัฟพิมพ์นะครับ
แล้วถ้าคอมเมนต์ดีๆอะพี่
ถ้าขอบคุณ คอมเมนต์ขอบคุณคอมเมนต์สำหรับคำแนะนำอะไรเงี้ยผมพิมพ์เอง
อ๋อ4 3 4 4 9 4 9 50สี่อย่างนะ ครับ4 3 4
แก้มสวัสดีครับน้อง
9
สั่งสี่ไหมพี่บับ
สวัสดีครับน้องแก้ม
4 9 50แล้วเนาะ
อร่อยไหมแม่
อร่อยไหม
ลิ้นวัว
เอาอะไรแล้วเถอะมา เดี๋ยวสั่งนี้เพิ่มเลย
กลายเป็นอาหารว่างไปแล้วลิ้นวัว
ไม่หัวปลาป่ะ อยากกินอะไร ตรงตัว
เฮ้ยเปรี้ยวสวัสดีบัฟมึงจำเปรี้ยวได้ปะ เปรี้ยวสวนนนท์อะ
จำไม่ได้อะใคร
เปรี้ยวอะเพื่อนพวกเราอะผู้หญิงอะ
จำไม่ได้
เปรี้ยวอะมึงเห็นมึงต้องจำได้ดิ
มอ ตอนมต้นไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับมึงคนละห้อง
อยู่คนละห้องกับกูเปรี้ยวอะ
เออมึงก็อยู่คนละห้องกับกูตอนมต้น
บอลไทยทุ่มครึ่งอ๋อฝากเชียร์ด้วยครับ
เจออะไร
บาเรนปะไม่ใช่ไทยเจออะไรวะ
ไม่รู้ เลบานอนใช่ไหมพี่
เลบานอนเหรอ
เลบานอนเหรอ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมประมาณนี้ป่ะ
เลบานอนเอา
ถ้าเขาเดินมาฝากยกมือเรียกกันหน่อย
เวลาไหนซ้อมอ่ะ
เลบานอน
พี่สั่งให้
ถูก
พี่หันหลังมองไม่เห็น
อิสราเอลถล่มอยู่อะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับเลบานอนครับ
เลบานอนเอาเวลาไหนซ้อมมาถูกอิสราเอลถล่มอยู่
เขาซ่อมสนามอื่นครับแม่
ไก่ทอด
เลบานอน
เมื่อกี้ร้านตรง ที่พี่นั่งกินก็อร่อยดีนะไก่ทอดเออ อร่อยดี
เออเราไป
พี่ก๊อฟ happy birthday ครับพี่
แล้วค่อยแวะกลับเออ
มีความสุขมากๆครับพี่ก๊อฟครับ อยู่กี่วันอยู่ไม่กี่วันนะครับอยู่4 วันนะครับ
เออจะไปนั่งกินตรงไอ้นั่นไหมพี่ปั๊บ
3 คืนมาหน่อยเราน้อยเราอยู่กี่คืน3 คืนหรือ 4 คืน
ค่อยว่ากัน
3 คืน 4 วันนะ
ที่มันแบบมีร้านเยอะๆอ่ะ ร้านอิซากายะเยอะๆอ่ะ
เออ นั่นแหละ
ใช่ฝั่งตรงข้ามอ่ะพี่
ไปเที่ยวไหนครับอยู่โตเกียวนะครับพาน้องๆมา outing บริษัทนะครับ
นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยแล้วมันขายแบบ
พาน้องๆโอ้ขอบคุณครับคาบอย
โอ้ย
พาน้องๆมา outing บริษัทนะครับ
สแกมเมอร์นะ ถ้างั้นเรางั้นไปกินร้านที่พี่ไปกินดีกว่า
อันนั้นก็แบบ
ไม่ลองร้านอื่นก่อนก็ได้
คนญี่ปุ่น
ถ้าจะกินต่อ
เพราะใกล้
ลอยกระทงไหมไม่ได้ลอยนะครับพี่
ใกล้ออฟฟิศเดี๋ยวเก็บไว้วันหนึ่งเอ้ยใกล้
คนเรากันวันนี้เหรอ
อ่าลืม
Thank you
Excuse me
Thank you ありがとう
คิวมิ
มีน้ำเปล่าเหรอ
น้ำเปล่าไหม
แล้วเปล่า
อันนี้น้ำอารมณ์ของใคร
ออเดอร์
ของพี่แป้ง
เอาอย่างละหนึ่ง
แป้งเอาป่ะ
อย่างละสองครับ
สองก็ได้ไอออน
ส่งไปนู่นก่อนไหม
คือสามสี่สี่
ส่งไปให้เด็กก่อนนะ
ทู
This one
ยังไง
แบ่งๆกันก็ได้มั้ง
ไม่กินของแม่ก่อนก็ได้
แบ่งอ่ะแบ่ง
แบ่งๆกันก่อน
43 44.
ไม่รู้สั่งไปอันไหนมั่งอ่ะ
นี่อะไร
สั่งเลยสั่งให้น้องๆด้วย
ไม่รู้แม่
ขโมยเขาขโมยมาก่อน เออขโมยมาก่อนทำไมกูสั่งไปเหมือนเยอะแต่พอเอาไปจริงน้อยวะ
ถ้วยเล็กเอาส่งไปข้างหลัง
ขโมยก่อน
And
อร่อยดีร้อน
ปั๊บสั่งมาเยอะๆเลยเผื่อคนอื่น
ไอของทอดสั่งมาทั้งหน้าเลยพี่
ทั้งหน้าเลยของทอด
อ๋อที่นิกกี้บอกสั่งทีละอย่างละชิ้นนี่โทษนะนี่เหรอ
มัน ไม่จดมันจะจำได้เหรอวะ
จำได้มันจำได้มันมาละอ่ะ
ฟินมาดีน้อง
มาละ
ฟินใช่ไหมเนี่ยอันนี้
ยามาฮ่า
น้องฟินที่ส่งหอยจ้อยพี่ป่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะ น้องๆ enjoy ครับ
เอาของทอดมาแล้วเหรอ
มาแล้วสั่งเพิ่มดิ
ไปมา
มากี่ไม้
ไอ้หินแดกหมดเลยคนเดียวอ่ะ
ใช่
นี่เดี๋ยวคาปากเลยดิ
ก็เมื่อกี้
ไอ้ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ก็เมื่อกี้พอถึงปุ๊บพี่ขึ้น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 หยิบมาหน่อยพี่ขึ้น
แล้วคนอื่นใส่เดมอนเมนหมดยกเว้นมัน
อ่า พอแม่เขาใส่อ่ะ
เอาไม้แทงแม่งเลยเหรอมั้ง
<laughs> คุณหยอก
ไม่มีใครกินเลยอะรับกินหน่อย
นิกกี้เอาเพื่อนอะไรวะ
ครับเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนกินเลยครับ
แพรกินยัง
พี่โจ
เอาเลยกินแล้ว
พี่โจ ปลา
เมย์ค่ะสวัสดีครับเมย์ สวัสดีครับ
เจอเลยสั่งแล้ว
ใช่ครับคนอื่นใส่เดมอนเมนหมดครับพี่กินเขาไม่ใส่คนเดียวครับ เขาแบบเขาอยาก
กินไปเลย
quiet luxury เขาใส่เสื้อสีขาวแล้วก็รองเท้าขาวอะไรเงี้ยมาญี่ปุ่น
ไว้ลักชัวรี่
quiet luxury
เอาเหรอ
ใครเลี้ยงข้าวน้องไอเลี้ยงนะครับ
นี่อยากไปกินร้าน
เงินบริษัทเหรอ
น้องไอเลี้ยงน้องไอเลี้ยง
ไม่ใช่เงินบริษัทเงินพี่ไอด้วย
ไม่ใช่เงินกูอะ ไอเลี้ยงอะ
พรุ่งนี้
น้องเกรซไม่มาเหรอคะเกรซไหนครับพี่ ฮะอ๋อน้องเกรซออกแล้วน้องเกรซออกแล้วพีพีลิงก์พีพีกลับไทยเร็วๆนะคะ
เก็ตออกแล้ว
ได้จ้าหนูขอบคุณนะจ้า นี่มีเด็กน้องๆฝึกงานจะมาสมัคร หลายคนนะเนาะสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
ทักหาน้องไอเลยฮะ
ใช่ค่ะมีทักมาแล้ว
มีน้องๆฝึกงานอะ ชุดใหม่อะสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
ให้รับไหมครับ
ฮะ รับแค่ผู้หญิงพอผู้ชายไม่ต้องรับแล้วปีนี้ เอ้ยกูขออันนี้นะคืออะไรไม่รู้
ปลามั้ง
แม่กินเลย
เนื้อมาแม่
ใจเย็น ยุเกะ
มายูเกะมาแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
แป๊บนึงนะกูกำลัง
เป็นยุเกะปลาเว้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ยุเกะ
ทูน่าใช่ไหม
มะเขือเทศ
ไม่โทษเพื่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
อ้าวมันเป็นยูเกะแซลมอนว่ะ
อาหารหมาตอนนี้ผมหมดแล้วนะครับพี่ อาหารหมาผมแจกหมดแล้วนะครับที่ทำมาขายนะครับล่าสุดหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมจะไปแจกเพิ่มแล้วผมขอเพื่อนมาเพื่อนบอกว่าผมแจกหมดแล้วนะครับ ไม่เหลืออาหารหมาให้แจกแล้วครับตอนนี้ผมแจก
เหลือแต่ทิชชู่
หมดแล้วนะครับแต่เดี๋ยวทิชชู่เปียกถ้าเกิดอยากได้เดี๋ยวผมส่งให้ได้นะครับ
ไม่รู้กินไปก่อนอันนี้คืออะไร
แต่ถ้าอาหารหมาก็
อันนี้คืออะไรแบบ
จบอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ไม่รู้อ่ะฮะ
กระเจี๊ยบ
กระเทียม
กระเจี๊ยบแม่สีเขียวๆอ่ะ
อันนี้อะไรอันนี้น่าจะ
มะเขือ
แล้วเขากินกับอะไรอ่ะเขาจิ้มอะไรปะ
กระเจี๊ยบเหมือนกัน
โมโหให้ดูหน่อยไม่ค่อยโมโหกับพี่ผมเป็นคนอารมณ์ดีครับพี่ชาย
เมื่อกี้ไม่ใช่ไง
อร่อย
เมื่อกี้การแสดง
กินกินกินอร่อย
ถ้าเราคิดว่ามันเป็นเนื้อมันคือเนื้อ
นี่คืออะไร
ไปกี่คนครับทั้งหมดประมาณ 17 คนนะครับ17คนนะครับ
มันร้อนเนาะร้อนเนาะ
คืออะไรไม่รู้
ไม่อร่อย
อะไรอ่ะ
มันทอดอ่ะ
อะไร
ทอดแม่หน่อยแม่
สั่งมาเพิ่มได้ไง
หวานใส่อะไรมาเนี่ย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่ง
ราดนม
เสื้อฮู้ดราคาเท่าไหร่ยังไม่ทราบนะครับต้องถามน้องไอนะครับ
เพิ่มก็ได้
น้องไอเป็นคนเคาะนะครับ
วางไว้
นมอ่ะ
เหนียวมากเลยอ่ะ ใช่เนื้อไหม
ไม่ใช่มันม่วง
ไม่แล้วราดนมด้วยนะ
ต้องไปนอนแล้วดิ
เพราะอะไร
อันนั้นมันง่วง
มันง่วง
ฮะอีกทีนี้
มันง่วง
มันง่วง
อะไร
มันง่วง
ราดนมนะ
ไหน ราดนมมาเหรอป้าแม่
นม
นมหรือน้ำมัน
แม่ FC บอกสวัสดีครับคุณอ่ะ
นม ใครอ่ะ
ก็คือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอร์ได้ของด้วยอะไรก็ไม่รู้
เหรอ
ส่งเยอะๆส่งเยอะๆชอบอะไรอ่ะ
ราดน้ำผึ้งมาแม่
ไม่รู้
อ๋อส่งอีกส่งอีกน่ารักจังโอ้ส่งอีกแล้วส่งอีกแล้ว
ไม่ใช่แม่ไม่ได้ของอันนี้มันขึ้นทั่วไป
เอาเหรอ
หัวใจเฉยๆเข้าร่วม
เอาเหรอไม่รู้เลย
เรียกกดใจส้มใช่ไหม
ป้าสงวนอยู่นี่ครับป้าสงวน
มัน มีแต่ของกุ๊กกิ๊กนะ
ป้าสงวนอยู่นี่ ป้าสงวนบ๊ายบายหน่อย
insert ได้ มึงถ่ายผู้หญิงมึงไม่ได้ถ่าย insert ร้าน
เออ จริงๆไม่ได้ insert เลย insert ยังเลย
นู่นมันถ่ายนู่น มันถ่ายผู้หญิงพี่แม็ก
ดีแล้วดีแล้ว
ของกุ๊กกิ๊กนั้นเลยเนี่ยนะ
เออ
ไม่เหมือนบ้านเรานะเป็นชิ้นเป็นอันนะข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่อะไร หน่อไม้ฝรั่ง
แต่ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่
หน่อไม้ฝรั่ง
โล
ร้านใช่
โล
มันมาจากผัก
ของ
ใช่ครับมากันครบทีมนะครับพี่ในตัส
ไข่ปลาหมึกเหนียววะ
ใช่ครับพี่
สู้บ้านเราไม่ได้นะ ว่าไหม
อะไรนะแม่
สู้บ้านเราไม่ได้นะ
คือไม่เอาอะโวคาโด
อาหารบ้าน คนไทยอ่ะร้านไทยอ่ะ
ที่สุดแล้ว
หรือไม่ก็ต้องจีนนะร้านจีนนะ อะไรก็ไม่รู้ของมัน
คนดูแล้วแหละอ่ะ
แต่น่าจะปิดแล้ว
24 ชั่วโมง
ไอ้มิ้นมึงจะมานั่งกับแฟนกูแต่ไม่ต้องมานั่งกับกู
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
แต่ไม่ต้องมานั่งกับกู
ไอ้นั่นอะไรอ่ะ
ไม่นอนไม่ต้องมานอนกับกู
อะไรอ่ะลูกนั่นนะ
อะไรนะ
กระเจี๊ยบเหมือนเดิมแม่ปะ
เจี๊ยบได้โน่นนะไอ้โน่นนะลูก
น่าจะหน่อไม้ฝรั่ง
เหรอ
เอาไหมคะ
แอดพารากัส
เหรอ
แม่ลองกัดไปคำหนึ่ง
ตัวนี้ขอไวน์พี่หน่อย กินไวน์หมดก่อนเดี๋ยวค่อยสั่ง
รสชาติแปลกๆ
เออคิดถึงตีน้อยว่ะ คิดถึงตีน้อย
โชว์นี่
คิดถึงเพนกวินคิดถึงลักกี้
ใครพิมพ์บล็อกนะ
ใช้ไปได้มันก็คือสปาร์กิ้งป่ะ
ใครพิมพ์กูบล็อกนะ
ใช่
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะแม่ไม่รู้นะ
ราคา
บล็อกนะแม่ไม่รู้นะ อย่ามาพิมพ์นะ แม่ผมไม่รู้นะ
เดี๋ยวผมเปิดคอมเมนต์ให้ไหม
เฮ้ยไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด แม่ไม่รู้ไม่ต้องพิมพ์ เราไม่มีใคร ไม่บอกใคร
หนักหนัก
ธรรมดาชีวิตผมน่าสงสารครับ FC มาก็ดูดิอันนี้ก็มาเป็นคู่เห็นไหมล่ะ มาเป็นคู่ดีทีมอันนี้ก็มาเป็นคู่เห็นไหม มาเป็นคู่ดู
เขาก็บอกเขามาเป็นคู่
นี่มาเป็นคู่ ดูผมดิครับ
น่าสงสาร
มากับแม่ครับ
นี่ก็คู่เหมือนกัน
มากับแม่ครับ
คู่กันหรือคู่กรรมแม่
แล้วคิดดูสิพรุ่งนี้
คู่กันหรือคู่กรรม
ดิสนีย์ซีหนาวๆจะกอดใครวะเนี่ย
กอดแม่ไงพี่
โอ้ย
หรือพี่
เดี๋ยวแม่ช็อกเดี๋ยวแม่ช็อก
งั้น เดี๋ยวดิสนีย์ซีเดี๋ยวให้แม่ไปกับผมแล้วพี่ไปกับแฟนคนเดียว
ไปนะ
เดี๋ยวพี่ไปคนเดียวดิสนีย์ซีเดี๋ยวแม่ไปกับผม
อุ้ยเฮียโดนจำกัดผู้ชมอีกแล้วเอาละโดนจำกัดผู้ชมอีกแล้วกูเห็นแก้วแน่เลย กูไปดีกว่า
TikTok
TikTok แล้วแม่ TikTok
โดนจำกัดผู้ชมอีกแล้ว
เดี๋ยวโดนบล็อกเออ
เขาจับเร็วมากเลยนะเพราะอัตโนมัติมั้ง
บางทีอยู่ที่แบบพูดอะไรด้วยป่ะใช่ไหม2,000 กว่าคนดู
พาไปกิน
เฮ้ยกูบล็อกนะกูบล็อกนะกูบอกแล้วอย่าพิมพ์นะ พิมพ์เยอะกูบล็อกนะเนี่ย คืนนี้จะไลฟ์อีกไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวถึงห้องเดี๋ยวอาจจะไลฟ์นะครับตอนกลางคืนนะครับพี่นารูโตะแต่พรุ่งนี้ไอ้นัดเช้าไอ้นัดกี่โมง7 โมง
7 โมง
พี่นั่งแท็กซี่ไปเจอที่ ดิสนีย์เลยดีกว่า
แท็กซี่มันแพงนะ
ลองเช็คได้ประมาณ 2,500
บาท
บาท
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพิสูจน์ให้พี่แพรดู
น้องไอ้แล้ว โอ้ยพี่สไปซ์ส่งมาไอ้คุยเลยพี่สไปซ์
สวัสดีค่ะ ป้าสวัสดีค่ะ ป้า เพราะวันนี้แก๊งนี้เขาไปดูพิกซี่พี่ตั้มก็อยู่ พี่กายพี่สไมลิ่ง
โอ้น่ารักที่สุดเลย
พี่กัน ขอร้องอย่า กินชาบูกับตั้ม โอ้ไม่ได้เดี๋ยว นี่ กินไม่ได้อีกแล้ว
ไปครับพี่แบงค์
ใช่ไหม
อุ้ยไปครับเห็นเซ็นเซอร์ไว้ พี่พูดตรงนี้อยู่ไหนอ่ะเวียดนาม คนละเซิร์ฟ คนละเซิร์ฟไม่นับ
เวียดนามดีไหม
อะไรนะ
อ๋อไม่ใช่
ประเทศ
ที่ไปดานังคือแบบราคามันถูกมาก อาหารการกินคือแบบดีมาก
อาหารดีไหมอาหารดีไหมเวียดนาม
ค่ะแม่อาหาร
ไป
แก้วละ50 บาท
บล็อกไปหนึ่งบล็อกไปหนึ่ง
พี่กินทั้งวันเลย
อร่อยใช่ไหมอาหารอร่อย
บล็อกไปหนึ่งพวกผีเจาะปากบล็อกไปหนึ่ง
สวย
บล็อกพวกผีเจาะปากไปหนึ่ง
เขาอยากไปฟูกัว
หลังๆคนเที่ยวกันจังนะหลังๆคนเที่ยวกันจังนะ
ไอ้พวกนี้รู้อะไรไม่ได้บล็อกไปหนึ่งบล็อกไปหนึ่ง
น่าจะราคาพอๆบ้านเรา
ดานังเหมือนไปสมุยอ่ะ
ต้องเปลี่ยนคำพูดไม่ใช้คำว่าบล็อกถ้า
อาหารก็ถูก
มันอาจจะแบบจำกัดอะไร
อควาเรียมมันเลือก
เปลี่ยนคำว่าบล็อกเป็น
เป็นแบบสดๆแล้ว เอาไปกินแล้วก็เอามาทำใช่ใช่
เรานะครับแก๊งเรานะครับรู้กันนะครับผม
กินเบียร์ทั้งวันเลยเบียร์ครับเบียร์
ไม่งอแงนะครับ แก๊งเราไม่มีงอแงนะครับพี่
แก้วเลย
จริงเหรอ
นะพี่เนาะ
แก้ว
ใช่ไหมพี่แก๊งเราไม่มีงอแงใช่ไหมจ๊ะ
จริงเหรอ
แก้วประมาณนี้
สบายๆนะพี่นะพวกเรานะ เฮ้ยเมาส์ ไอ้เมาส์มาแม่
เป่าลูกโป่งทั้งวัน
เมาส์มา
ไหนอะเมา
เมาส์ทักแม่หน่อย
ไปดูแมวด้วยนะ
โดนแม่ทักก่อนแล้วแม่ชิงทักก่อนแล้ว
ดูแมวด้วยดูแมวด้วย
เดี๋ยวซ่าอุ้ยสั่งไป
เขามาสั่งมาสอง
เขามาแบ่ง
มาแบ่งให้น้องๆด้วยมึงให้น้องๆตักไปก่อน
ให้ฝั่งนู้นก่อนก็ได้เขาหิว
กินอะไรกันเมาส์ถามกินอะไรกัน
กินอาหารญี่ปุ่นนะแม่กินไม่ค่อยได้เลยมาเว้ย ได้มาว่าไงมั่งอะ
แม่กินไหมครับ
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวแม่โทรคุยนะ
เมาส์ถามกินอะไร
อะไรก็ไม่รู้เรียกไม่เป็นอะ
อิซากายะมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
โหเมาแม่แต่งตัวแบบใส่สร้อยใส่ต่างหูใส่จัดเต็มมากเลยแม่มึงอะ
ลาดไปเลยแพ้ลาด กินไม่เป็นกันเหรอกระเจี๊ยบเนี่ย
ไหนอะก็แต่ไม่เห็นหน้าเมาใช่ไหม
เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ากินไม่เป็นเหมือนกัน
เคยนะเมื่อก่อนทะเลาะกันอะไอ้เมาอะ
ผมลองก็ได้มาผมลอง
ทะเลาะกันอะทะเลาะกับไอ้เมาอะพ่อมึงดิไอ้เมาก็บอกพ่อมึงอะดิ
พี่บังกินเป็นปะ
แล้วไอ้ที่แล้วก็บอกพ่อมึงก็พ่อกูอะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้เมาบอกเออ
มันก็ ไม่รู้ว่าบางทีก็ขมบางทีก็เปรี้ยว
โอเคแม่ส่งให้น้องจัน
อ่ะไปไปไป
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ๆเออ
เผ็ดปะพี่
แสดงว่ามันจำได้
เผ็ดป่ะอันเนี้ย
เมาโอนตังค์มาให้แม่หน่อยเมา
ไม่เผ็ดนะ
โอนเงินมา
ขมขม
เอาไม่เอาเหรอ
เออ
ถือเลย
ผมเหรอ
ไหนดวงไหนเที่ยวให้หนูอ๋อ แต่ไม่เห็นหน้าเมาส์นะใครขายอะลูกวันนี้
เอาแบ่งกัน บี เอาชิ้นใหญ่มาเอาชิ้นเล็ก
ไม่เห็นตอบเลยอะ
บีไม่ได้กินเลยเลย
ได้ยัง
ไม่เห็นตอบเลยอะ
ให้แม่กิน แม่ปลาครับ
แม่กิน
โอเคโอเคจ้ะ
แม่ FC บอกแม่สวยมาก
เหรอ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
64
โอ้ย
64น้องพิมพ์น้องพิมพ์สวัสดีครับ
64 ขอบคุณค่ะ
น้องพิมพ์วันนี้ไม่ต้องส่งอะไรให้พี่นะครับ ขอบคุณนะครับน้องพิมพ์ส่งไอ้นี่ให้ทุกวันเลยพี่จำได้ โอ้พี่ตุ๊กกี้มาญี่ปุ่นพรุ่งนี้พี่ตุ๊กกี้พิมพ์มา
เหรอ
ผู้คนมาญี่ปุ่นเยอะจัง พี่เบียร์ก็มา หลายคนนะเนี่ยในตอนที่อยู่ญี่ปุ่น
อากาศมันดีอะตอนนี้
คนมาญี่ปุ่นเยอะมากเลย
ทอดแน่เลยตรงนี้ไม่สุกเลยไม่กรอบ
อะไรแม่
อร่อยใช่ไหมแม่
อร่อยไหม
มันไม่สุก
ได้เนาะไม่สุกสุกไหม
อ๋อมันไม่สุก เอาเดี๋ยวผมลองกินก่อน
รีบทอดอ่ะ
อ๋อแม่บอกรีบทอดผมบอกกิน
ใช่ปะ
หมดยัง
ไม่รู้สิรู้ว่าเขาชอบแบบนี้คน
ว่าชอบ เดี๋ยวผมลอง
เออ
ญี่ปุ่นถ้า
ผมลอง
ช่างมันเถอะ
บ้านเรามันจะกรอบหมดเลยอ่ะ
ใช่คนมาญี่ปุ่นเยอะมากครับ มีพี่ตุ๊กกี้มีพี่เบียร์มีหลายคนเลยใน story ผมอะ
ง่ายแม่
ฮะ
พี่บัฟ
เกิน 4-5 คนอะ
พี่บับมาด้วย
안녕 มารีนา
นิก
안녕
ส่งไปฝั่งนู้นให้ไวเส้นเติมพอละ
แม่น่ารักมาก แม่ผมไม่รู้จักใครเลยนะครับแม่เขาไม่ค่อยได้ดูนะครับ
ดูอะไรอ่ะ แมว จริงแต่เช้าก็มาโอ้โห
แมวเต็มบ้านนะแม่
สาระตั้ม